สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วเช่นเคยนะคะ กับการบวกลบเลข โดยใช้นิ้วมือแบบจินตคณิต วันนี้เรามีโจทย์ด้วยกันทั้งหมด สิบ ข้อ ถ้าพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่ง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ลบสี่สิบ ลบแปดสิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สอง ห้าสิบห้า บวก ห้าสิบสี่ ลบสี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สาม เก้าสิบ บวก ยี่สิบเจ็ด ลบสี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สี่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ลบยี่สิบห้า ลบสี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่ห้า แปดสิบสอง บวก ห้าสิบห้า ลบสี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่หก แปดร้อยแปดสิบ บวก ยี่สิบห้า ลบสี่สิบ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เจ็ด เก้าร้อยสิบสาม ลบสี่สิบ ลบเก้า เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่แปด เจ็ดร้อยยี่สิบสอง ลบสี่สิบ ลบสี่ เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่เก้า หกร้อยเก้าสิบ บวกสิบเจ็ด ลบสี่สิบสอง เขียนคำตอบค่ะ ข้อที่สิบ ห้าร้อยห้าสิบสี่ ลบห้าสิบสอง ลบสี่สิบสี่ เขียนคำตอบค่ะ เรามาดูเฉลยกันเลยนะคะ ข้อที่หนึ่งตอบ สิบเอ็ด ข้อที่สองตอบ หกสิบเก้า ข้อที่สามตอบ เจ็ดสิบเจ็ด ข้อที่สี่ตอบ แปดสิบ ข้อที่ห้าตอบ เก้าสิบเจ็ด ข้อที่หกตอบ แปดร้อยหกสิบห้า ข้อที่เจ็ดตอบ แปดร้อยหกสิบสี่ ข้อที่แปดตอบ หกร้อยเจ็ดสิบแปด ข้อที่เก้าตอบ หกร้อยหกสิบห้า ข้อที่สิบตอบ สี่ร้อยห้าสิบแปด เป็นยังไงกันบ้างคะ ทำถูกทั้งหมดกี่ข้อเอ่ย น้องๆสามารถฝึกฝนให้เก่งขึ้นเรื่อยๆได้นะคะ โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามโจทย์ใหม่ๆ กับจินตคณิตของเรา แล้วพบกันใหม่ค่ะ